<laughs> ต้นไม้ก็เว้นหน่อย
ต้นไม้ไม่มีเว้น
<laughs> ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะคะอันนี้คือน้องคิม น้องคิมก็คือขับรถแบบดีๆไม่ได้
เอาทางตรงหรือเอาทางโค้ง
เอาทางที่มันถึง ฮัลโหลกี้ว่าไง
โอ้มี EXP อีกไหม
มีอีก3,000จ้า
เอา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 ขายอันเท่าไหร่
อันละ10 บาท
อืม ขายถูกแหละ
เท่านั้นล่ะ เท่านั้นล่ะให้กันเอง อันผู้อื่นก็สิอันละ 50 60พุ่นล่ะ
ขายถูกแหละ เออแต่ว่ามันหาง่ายแหละมาเอามาให้หน่อย
<laughs> โอเคอยู่ไหน
อยู่ไหน โอ้โหอยู่เลเบลเลย
<laughs> จะเอาอยู่นู่นเลยใช่ไหมเลเวลบนหรือล่าง
ใช่ใช่ใช่ เลเบลทะเลทราย
โอเคจ้ะ
โอเคครับเอาอะไรละแมะมาด้วยนะ
โอเคจ้ะ
จะคุยธุรกิจกับมัน
<laughs> โอเค
<laughs>
ไปเลเวลบนน่ะ
เจ้าแม่ครับเจ้าแม่เคยนั่งแท็กไหมครับ
ไม่เคยจ้า ไปเลเวลบนเด้อ
โอเคเอาไปเลยไปบนเหรอ
ใช่ กี้บอกให้ไปหา
ไปหา
กี้จะซื้อ EXP
EXP อ่ะ พี่อยากขายด้วยอ่ะ
ก็ไปขายดิ กล่องอันนั้นเด้ตัวอักษรอะ
เจ้าแม่ครับคาดเข็มขัดดีๆนะครับ
ขาดแล้ว
แป๊บนึงหาจุดไปร้านตัดผมก่อนดีกว่า
มัน
ใช่ไหม
ต้องอาการหนักแน่เลยว่ะ มอไซค์ขนาดนั้น โอ้ มาดูกันฮะ ว่าเราจะได้ไปกันแบบดีๆหรือเปล่าท่านผู้ชม เออ ถ้าทำไมทีรถโทยะมัน
ยังไงขี่นี้อยู่ขี่นี้อยู่ขี่นี้อยู่
รอในรถนี่แหละเอา รู้สึกว่ารถโทยะแบบกระตุกอะแต่ทำไมรถนี้ไม่กระตุก รถเราก็ไม่กระตุก หรือว่าเป็นเพราะ stream ด้วย ไม่นะ ตอนนั้นโทยะมารับก็ไม่ stream เปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันฮะท่านผู้ชม <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงเลเบลเลยแล้วกัน ตอนใกล้ๆถึงเลเบลนะคะทุกคน ตอนนี้รอน้อง ละแมะ <laughs> เปลี่ยนผม เดี๋ยวจ้า
เลยไปบนใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เราขอเปลี่ยนทรงผมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เลเวลเลยจ้า โอ้แต่ว่าระหว่างทางมันก็จะสาหัสอย่างนี้อยู่นะ เราก็ควรที่จะดูก่อน แต่ว่าพี่ไม่มียาว่ะเฮ้ย
ดีอยู่ใช่ไหมตอนนี้ยังดีอยู่ใช่ไหม
เลือดมันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะเอาดี
เอ้ยมันยังอยู่เอาดีๆเลยปะ
ๆ ดีๆ
เอาทางตรงหรือเอาทางโค้ง
เอาทางปกติได้ไหม
เอาปกตินะไม่มีปกติสำหรับใครกัน แล้วปกติสำหรับผมก็ทางนี้แหละ
โอ้ย เอาคนปกติแหม โอ้ย
ไม่เคยไปอยู่คนปกติมาก่อน
โอ้ย ท่านผู้ชม มันสิฮอดบ่เดะ เลเวลมันทำไมดูไกลจังวะ รถก็เร็วอยู่นะ
มาเดี๋ยวโชว์จริง
โอเค อ่ะเอาจริงแล้วว่าสั้น หนึ่งทีเบาๆ <laughs> ยังรอดอยู่ ยังไม่ปิ้นนะฮะ เอาอีก เอา โอ้ ฮึบ เออ เอา เลื่อนรถไปอีก10ฮะ <laughs> เราจะตายก่อนถึงเลเวลวะเนี่ย น้องกี้จะมียาให้เราหรือเปล่า เออ ใกล้แล้วฮะ ใกล้แล้ว เออ เออ ก็ดีเนาะ ตรงอย่างเดียว
ก็นี่ขี่ง่ายๆเนี่ยถึงแล้วเนี่ย เห็นว่าเมื่อกี้เห็นไหม
<laughs> เลิศเลิศ
เป็นไงเป็นไงขี่อย่างจริงใช่
โอ้ กระตุก มากระตุกตอนจะถึงอะทุกคน คนอยู่เยอะเตียวอะ โอ้ย โอ้ย
อ่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
<laughs>
เมื่อกี้ผิดแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ ว่าถือว่าเมื่อกี้สองอันเมื่อกี้ไม่ต้องจำ
โอเค
นี่จ้า
โอ้ย โอ้ย
เอา
<laughs>
เอาเอาเอา
กดผิด
นี่รถคันนี้เท่าไหร่วะเนี่ยเท่เหมือนกันนะเนี่ย
สนุกสนุกเลย
มา เอาเท่าใดก่อน เอาเท่าไหร่นะคะ
เอาหมด
เป็นคนนี้ใครครับเนี่ย
ทั้งหมดมี 3,400
โอเค
สวัสดีครับ
เอา 3,000 เนาะ
นี่ครีมเหรอ
เท่าไหร่ เออเอา3,000 ก็ได้
ครับครับใช่ครับ
นั่นเปลี่ยนสีผมเหรอ นั่นเปลี่ยนสีผม
ใช่ครับ
โอ้โห
เป็นไงจำได้เปล่า
คือสีมันจะค่ายน้ำเลยวะ
เท่าไหร่อ่ะ
30,000
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะตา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 ยยายา
มึงบอกกูสีเหมือนอะไรนะ
ที่เครียดเกิดโรงพยาบาลใช่ไหม
มึงบอกกูสีเหมือนอะไรนะ
สีเหมือนนั่นเลยอะไมมิ้นเลยอะเออ
ไอดี
อ๋อโอเคโอเค
129
129
160
อะไรนะ
ID 160เฮ้ยเสียโทยาว่ะจะเสียโทยา1 บาท
ขอบคุณค่ะ
มันไปแล้ว อันนี้เงินไอเงินรวบรวมส่งเขาอ่ะเอาส่งไว้กับใครเงินอ่ะ เพื่อ
บ่ฮู้บ่ฮู้
ดื้อบัญชีมันอ่ะเออเลขอะไร
อืม
เก็บไว้ก็ดื้อดีกว่าเก็บไว้กับเขาไม่
ไอดีใคร
110
ปลอดภัยหรอก
ไอดีใคร
110
110ได้ไหม
ไม่เก็บไว้กับผมวะใช่ไหมใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหม
โคตรไม่น่าไว้ใจ โอ้ยหาขวมเลย
มันได้ เท่าไหร่แล้วอะ
Come on come on come on
เงินนะทั้งหมดอะ
ทำอะไรอะ
โบไปพาวตี
ก็พอส่งเขาไง
เอ้ยโพเซส
เดี๋ยวมาเร็ว มือหนึ่ง
ไปยังเนี่ย
อย่าง
<laughs> ที่ไปกันแล้วกันนะ
นี่ไปไหน
ไปโพ
มีกล่องดำอีกไหม
ยังไม่ได้เลย
ไอ้ละแม่มีกล่องดำไหม
ฮะ ไม่ขายไม่ขาย
กูซื้อกล่องละพันเร็วๆเอามาขายกูก่อน
ไม่ขาย หมกครับหมกครับหมก
เร็ว
นี่จ้างี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปโพลแล้วก็ประเทศจะดีแล้วนะคะก็
โคตรหมกอ่ะ
<laughs> นี่แหละสภาพจะตายแล้ว
ให้เอาจริงๆแบบเมื่อกี้หรือเอาแบบ
เฮ้ยลืมขอยาว่ะ
ติดเล่นไปกัน ขอยา
มียาไหม <laughs> เหลือ26แล้วเดี๋ยวหรือไปโรงพยาบาลแบบปลอดภัยได้ปะเนี่ย
เอาไปละ
จะตายกลางทางปะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวไปนี่ก่อนต้องไปโพก่อนแล้วค่อยเข้าโรงได้
มันจะตายไหม เอามาดูกันเนาะจะตายหรือเปล่า
อยากตายไหมล่ะอยากตายไหมล่ะ เดี๋ยวเราต้องไปโรงพยาบาลอยู่ดีไปตอนนั้นไปตอนนี้เลยจบคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อืม เนาะไป อืม แต่ประเทศก็จะรีทันอยู่มั้งเนาะ
ปั๊มรถมันอะไรอยู่ถ้าเข้ามา โอ้ย หาปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุดด่วน
อืม นี่ไงบัมใกล้ฉัน
ระเบิดตุ้ม ไม่กลัวอยู่ดีขี่ปั๊มระเบิดอ่ะ
ยังไม่เคยเลย
อยากละเคยโดนครั้งหนึ่ง กับเอนดูโรคู่ใจ
เออ อ๋อ สมควรอยู่หรอก
ทำไมขี่ออกจะดีใช่ไหมล่ะ
เออ
มันโดนได้ไงวะ
โอเคฮะก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ก็ปิดคลิปเท่านี้เนาะ ก็จะไปโพลแล้วก็ไปที่ดาวทองแล้วก็ตมนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอนไลฟ์สดนะจ๊ะทุกคนไปละจ้า
ยากเคยบอกไว้
เอานี่อ่ะทิ้งท้าย เพื่อนไม่ลดฮะ ได้อยู่ โอ้
เอาทางดีๆหรือเอาทางแบบไหน
โอ้ เออได้อยู่
แล้วแบบเนี้ย
โอ้โห
ดีไหมดีไหม
เริ่ม
เฮ้ยอีก15 นาทีแล้วเนี่ย
เออให้มันทันเด้อ ว่าจะปิดคลิปไม่ได้ปิดสักทีท่านผู้ชม โอเคจบกันที่เหินนี้เลยแล้วกันนะคะ